สวัสดีครับ พบกับช่อง ดี ไอ วาย by Art นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้งานไฟฟ้านะครับ และลงมือทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับ วันนี้ผมก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นปัญหาของแม่บ้านหลายๆคนนะครับผมที่เวลาจะใช้งานตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วตัวเต้ารับไม่พอที่จะใช้นะครับ วันนี้ผมเลยจะมานำเสนอนะครับ วิธีเพิ่มจุดเต้ารับนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เต้ารับในบ้านเรานะครับทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีขั้วบอกนะครับว่า L นี่คือสายลายเข้านะครับ N นี่คือนิวตันนะครับ แล้วก็มีขั้วกาวนะครับ เต้ารับชนิดนี้ส่วนมากเขาเรียกว่าเต้ารับคู่นะครับ เป็นชนิด สอง พี บวก E นะครับ สอง พี ก็คือมีสองโพลนะครับ มีรูสองรูนะครับ บวก E ก็คือมีตัวเสียบสายดินนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการนะครับ แกะตัวหน้ากากออกมานะครับ โดยการใช้ไขควงนะครับ งัดที่ตัวใต้หน้ากากนะครับ แล้วก็ทำการถอดน็อตยึดหน้ากากนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ ถอดมาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปลดสายที่ตัวข้างหลังของตัวเต้ารับนะครับ ในที่นี้เป็นเต้ารับยี่ห้อ Panasonic นะครับ วิธีถอดนะครับ ต้องใช้ไขควงจิ้มลงไปนะครับ เมื่อเราถอดตัวเต้ารับและหน้ากากออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้ทำการปลดบล็อกนะครับ ทำไมถึงต้องปลดบล็อกนะครับ เพราะเราจะเจาะรูเพื่อร้อยสายผ่านเข้าไปข้างๆบล็อกนะครับ แล้วก็บล็อกใบใหม่เราก็จะตั้งติดกันกับบล็อกใบเก่านะครับวิธีเจาะรูตัวบล็อกลอยนะครับ ที่ตัวบล็อกลอยนะครับ ข้างๆจะมี เขาทำรอยประมาให้แล้วนะครับ สามารถใช้คีมบีบหักได้เลยนะครับ หักตามรอยประนะครับ ว่าเราต้องการใหญ่ขนาดไหนนะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้คีมบีบเลยนะครับ ผมต้องการใช้ด้านนี้นะครับ ผมก็ใช้คีมบีบเลยนะครับบีบแล้วก็หักลงเลยนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์แต่งนะครับในที่นี้ผมก็แต่งพอประมาณนะครับ พอเรา บากรูเรียบร้อยนะครับก็นำบล็อกติดกลับเข้าไป ดังเดิมนะครับ พอติดเสร็จนะครับ เราก็ทำการนำบล็อกตัวใหม่นะครับที่ได้ทำการบากรูไว้เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับติดคู่กันนะครับ เมื่อทำการยึดบล็อกเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็ทำการร้อยสายนะครับ สายผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับก็คือ สายลายสีน้ำตาลนะครับ นิวตันสีฟ้าแล้วก็สายดินสีเขียวนะครับในที่นี้เป็นช่วงสั้นๆนะครับ เราก็ร้อยผ่านตัวบล็อกที่ติดตั้งใหม่ไปหาบล็อกเก่านะครับ เมื่อเราร้อยสายเสร็จแล้วนะครับส่วนนี้ก็วัดระยะพอประมาณนะครับเผื่อเก็บสายภายในบล็อกได้นะครับ ให้เราทำการตัดเลยนะครับ เมื่อเราทำการตัดแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเข้าสายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเต้ารับคู่ที่เราจะติดใหม่นะครับนี่ก็เป็นตัวเดิมนะครับ เบื้องต้นเราก็ทำการเข้าสายก่อนนะครับ โดยการใช้ไขควงนะครับจิ้มไปที่ตัวกดนะครับ เพื่อเสียบสายนะครับ ลายในที่นี้จะมีขั้วบอกนะครับว่าลายนิวตัน แล้วก็สายดินนะครับ สีน้ำตาลเป็นสายลายนะครับ สีฟ้าเป็นนิวตันสีเขียวเป็นสายดินนะครับขออนุญาตบอกสายสักครู่นะครับ เมื่อบอกสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเข้าสายนะครับ สายที่ใช้สำหรับเพิ่ม เต้ารับนะครับควรจะเป็นสายขนาด สองจุดห้า square มิลนะครับเพราะมาตรฐานกำหนดไว้ว่าวงจรย่อยนะครับควรมีขนาดสายไม่น้อยกว่า สองจุดห้า square มิลนะครับ ให้นำสายชุดใหม่นะครับเสียบเข้าไปตามขั้วเลยนะครับ ลายเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ นิวตันเป็นสายสีฟ้านะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาจัดสายทีหลังนะครับ สายดินเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเสียบแน่นแล้วนะครับก็ดึงตัวไขควงใช้ไฟออกนะครับ แล้วเราก็ทำการจัดสาย เข้าไปในบล็อกนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ต่อมาก็มาถึงตัวใหม่ที่เราได้ติดตั้งเข้ามานะครับ ก็จะมีสายสามเส้นเหมือนกันนะครับ ก็ทำการปอกสายนะครับ ครับ เมื่อปอกสายเสร็จนะครับ ก็ให้นำเต้ารับคู่นะครับ ชุดใหม่ที่เราจะติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับนำสายมาเข้านะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นของช้างนะครับ จะไม่ใช่ตัวกดแล้วเสียบสายเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะสังเกตเห็นมีสกรูให้ขันนะครับ สายลายนะครับ ที่ขั้ว L นะครับ ใส่เป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ สาย N นะครับ เป็นสายสีฟ้านะครับ สุดท้ายก็เป็นสายดินนะครับ เป็นสายสีเขียวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ เก็บสายไว้ที่ตัวบล็อกนะครับ แล้วก็ทำการ ติดตั้งหน้ากากกลับเข้าไปนะครับ ครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ปิดตัวหน้ากากนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากสามช่องนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ เต้ารับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะครับ ใช้สำหรับเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ปุ่มกดติดตามนะครับ อยู่ใกล้ๆช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ